สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY คลิปนี้นะครับก็จะมาถ่ายน้ำมันพวงมาลัย power กันนะครับอ่าน้ำมันพวงมาลัย power กับน้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะครับอ่าใช้น้ำมันนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับอ่า พวงมาลัย power นะครับเมื่อใช้มานานนะครับ ก็น้ำมันนะครับนี่มาสังเกตนะครับ ในกระปุกหน้านะครับ ผมเดี๋ยวจะใช้สลิงนะครับ ดูดขึ้นมานะครับ เพื่อให้น้ำมันนะน้ำมันเก่านี้ออกไปนะครับนี่เกือบจะถึงหน้าด้านด้านล่างนะครับของของ สายนะครับน้ำมัน power กันนะครับแล้วค่อยนะครับ เดี๋ยวจะมี step การถ่ายนะน้ำมันเก่าออกแล้วก็ใส่น้ำมันใหม่เข้าไปกันนะครับ มาดูการทำงานของน้ำมันพวงมาลัย power กันนะครับนี่เขาจะมีลูกศรอยู่นะอ่าก็คือน้ำมันพวงมาลัย power นะก็จะมีนะเข้าไปในนะกระบอก power นะครับน่าจะจะ อยู่นะครับนี่ อยู่สายเส้นบนนะครับ จะมีลูกศรไปนะครับ แล้วก็เมื่อใช้งานในนะครับอ่ากระบอก power นะครับก็ไอที่ช่วยผ่อนแรงกันนะครับ ผมก็น้ำมันก็จะกลับมานะที่ที่กระปุกนี้นะการถ่ายน้ำมันเก่าออกนะครับก็จะดึงสายที่กลับมาจาก power นะครับอ่าแต่สายที่ส่งน้ำมันไปไม่ต้องดึงออกนะครับเนี่ยก็ต้องคอยเติมนะครับนี่ต้องคอยเติมน้ำมัน power นะไม่ให้น้ำมัน power นะครับนี่มันมันแห้งหายไปเดี๋ยวเดี๋ยวอากาศมันจะเข้าไปนะครับผมนะไอ้ส่วนน้ำมันเก่านะครับต้องนะครับเมื่อถอดออกมาก็ใส่เข้าไปในขวดนะครับที่เตรียมเอาไว้นี่นะครับอ่าเริ่ม อ่าทำงานกันเลยนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับนี่น้ำมันเก่านะก่อนที่จะถอดสายนะครับ ใช้สลิงนะเนี่ยดึงน้ำมันเก่าออกนี่มาได้ส่วนหนึ่งนะในส่วนด้านบนนะอ่าก็ นะครับก็นำไปใส่ขวดที่เตรียมเอาไว้นะครับ นะครับนี่ดูดจนมันดูดไม่ได้นะแล้วค่อยถอด สายนะครับนี่สายกลับจาก power นะครับ ต่อมานะครับก็นี่นะครับใช้ประแจตัวทีนะนี่เพื่อถอดน็อตยึดกระปุกน้ำมันตรงนี้นะครับ นี่ออกนะมันจะมีอยู่นะครับสามจุดนะครับอ่าจะได้ยกขึ้นมาจะได้อ่าทำงานกันง่าย ๆนะครับ มามาถอดให้เสร็จกันก่อนนะครับ สังเกตด้านล่างของกระปุกน้ำมัน power นะครับนี่ได้ถอดสาย อ่าที่น้ำมันจะกลับเข้ามาในกระปุกเรียบร้อยนะครับนะครับนี่นำถุงพลาสติกนะหนังยางนี่รัดไว้นะครับ นี่จะได้ อุดนะด้านล่างของกระปุก power นะครับไอ้ส่วนน้ำมันที่ไหลกลับนะครับ ก็จะเป็นน้ำมันที่ออกจาก power นะครับนี่ก็นี่นะดึงเข้าใส่เข้าไปในขวดนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำน้ำมันเก่านะครับนี่ เดี๋ยววิธีนะครับที่จะดันน้ำมันเก่านะเข้าไปในขวดแล้วก็เติมน้ำมันใหม่นี่เข้าไปในกระปุก power นะครับ ต้องสตาร์ทเครื่องเป็นจังหวะนะครับ นี่ก็นะครับสตาร์ทแล้วก็ดับสตาร์ทแล้วก็ดับเนี่ยจะได้เติมน้ำมัน power ได้ทันนะครับนี่ถ้าสตาร์ทแล้วไม่ดับมันเติมไม่ทันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องนะครับนะอ่าแล้วก็ดับเครื่องเป็น step นะเติมน้ำมันนะ กันเป็น step กันนะครับผม เมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ของเก่านะครับ นี่จนน้ำมัน power นะครับอ่าได้มีสีนะครับใสขึ้นแล้วนะครับ ก็ นำนะครับสายน้ำมัน power ตรงนี้นะมาประกอบนะครับนี่เข้ากับกระปุกนี่เก็บน้ำมัน power ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เติมน้ำมัน power นะครับนี่ให้ตรงขีดด้านบนนะครับนี่นะครับขีดแม็กตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ หมุนพวงมาลัยนะครับไปไปทางด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่ทั้ง สักสี่ห้ารอบนะครับ แล้วก็มาสังเกตที่กระปุกพวงมาลัยอีกครั้งหนึ่งนะน้ำมันพวงมาลัยจะยุบลงไปอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเขาจะได้ ไปเต็มระบบในระบบนะ power นะครับนี่เขาก็ จะช่วยผ่อนแรงในการบังคับ เลี้ยวของพวงมาลัยนะอ่าได้ดีขึ้นนะครับ ผมก็นำน้ำมัน power มาเติมนะครับ ให้เต็มจุดแม็กเหมือนเดิมนะครับ มาดูการทำงานของระบบ นี่ rack นะครับนี่ rack น้ำมัน power นะครับ ที่จะ ช่วยผ่อนแรงอของพวงมาลัยนะครับนี่ เวลาเลี้ยวไปทางด้านซ้ายด้านขวานะจะได้เบาแรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลาส่งนะจากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ ส่งลงไปนะครับที่นี่ อ่ะ rack นี่ rack power ด้านล่างนะครับ ก็สังเกตนะครับก็จะมีนะท่ออยู่สองเส้นนะครับ เขาจะมีท่อน้ำมัน power เข้าแล้วก็ท่อน้ำมัน power ออกนะครับอ่ะ เวลาสตาร์ทเครื่องนะเขาก็จะ มีแรงที่จะส่งน้ำมัน power นะเนี่ยจะได้ช่วยผ่อนแรงนะครับในการบังคับเลี้ยวซ้ายขวา การตรวจเช็คระดับน้ำมัน power นะครับ ก็มาสังเกตตรงเส้นกระปุกกันเลยนะนี่ถ้าน้ำมัน power นี่เขาลดลงยุบลงนะฮะนี่อย่าเพิ่งไปเติมน้ำมัน power นะครับ ผมก็ต้องไปหา จุดรั่วกันก่อนนะครับ ว่ารั่วตรงไหนกันนะครับ แล้วก็จะได้แก้ไขปัญหานะเอออ่าที่ สาเหตุกันเลยนะครับผม การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพวงมาลัย power นะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยนะครับ ก็นี่สักแสนโลนะก็เปลี่ยนกันทีนะฮะ แต่ถ้าสังเกตนะครับผมน้ำมัน power นะเปิดยังมาดูอย่างนี้เขาก็จะเป็น ครับผมสีแดงอย่างนี้นะครับนี่เพราะว่าเขาไม่มีเขม่า นะครับอยู่ในระบบนะครับ แต่นะอย่างน้อยก็ต้องต้องเปลี่ยนนะนะเพราะถ้าเกิดอาการนะครับในพวงมาลัยมันเริ่มหนักๆนะครับ นี่ก็ ต้องเปลี่ยนนะน้ำมันพวงมาลัย power นะครับประสิทธิภาพของการนี่ ไหลเวียนนะหมุนเวียนของน้ำมัน power ก็จะดีขึ้นนะจะได้ช่วยผ่อนแรงนะครับในการ บังคับเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับนี่จะได้ บังคับเลี้ยวนะครับ ผมได้ได้เบาแรงขึ้นนะครับพวงมาลัยก็น่าจะได้ไม่หนักนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ